Coming soon.
Pussies grab back. Women grab back. We speak. We yell. We march. We are here. We will not go away.
เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบไปสร้างเรียกว่าชื่อเสียงกับประเทศไทยจริงๆก็คือลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยแหละ
Lalisa Manoban.
แล้วก็ความน่ารักของน้องลิซ่านี่คือพูดไทยแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเก่งมากผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ฝึกฝนมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่แบบออกมาเดบิวต์แล้วก็ออก
ล่าสุดผู้บริหารแบรนด์ดังอย่างบูการีเนี่ยจัดหนักจัดเต็มโปรโมทลิซ่าขึ้นป้ายยักษ์เลยครับ
อือฮึ
เมืองของจีนและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะบูการีเนี่ยยังโปรโมทขึ้นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ด้วยเรียกว่าทุ่มหลายแสนจุดเลยนะฮะ
นี่ฮะ
ระดับแบรนด์ระดับโลกเนี่ยลองไปดูกันสักนิดนะฮะ
Hi, this is Lisa. I'm so excited by the review of Bulgari's new high jewelry collection, Magnifica. Unfortunately, I won't be able to be present in Milan for the unveiling of this amazing collection. But I count on you to watch the show on June twenty-first live on Bulgari Instagram and tell me which piece you like the most. And another big surprise is coming at the end of June with the Bulgari's campaign I am starring in. The result is absolutely wonderful, and don't forget the show on June twenty-first. Bye!
โอ
ถึง้ว่าแบบเป็นตอนนี้เรียกว่าแบรนด์ระดับโลกกลายเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์อ่ะ
สุดยอด ถูกต้องนะฮะเก่งมากพูดได้หลายภาษาด้วยใช่
ติด จริงๆ คนเดียวของประเทศไทยเลยจริงๆนะเนี่ย
ใช่ครับนอกจากที่เกาหลีเนี่ยดังมากแล้วตอนนี้ไปที่จีนก็ดังมากแล้ว
อเมริกาเขาบอกนางก็ดัง
ใช่ครับนะฮะ
ซีลงซีรีคนถือว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ทำได้ขนาดนี้นะ
เหล่าบรรดาบลิง
ยังไม่มี
ถือเป็นคนใช่มดยังไม่มีใครทำ
ยังไม่เคยมีแต่คนไทยทำได้ขนาดนี้
ถูกต้องนะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นคนแรกคน
ล่าสุดจะมีแบบว่าเป็นหนังของเกาะต้นกำเนิดของ BLACKPINK เอามาให้ได้ชมกันอีกนะฮะ
เป็นหนังอีกแล้วเหรอ
เป็นหนังอีกแล้วฮะ
คนละเวอร์ชันกับที่ Netflix ใช่ไหม
คนละเวอร์
Blackpink in your area.
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 옷 그 자락 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋. 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 옷 그 자락.
What's up? I'm right back. Pocket shredder, talk back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you hate me like that.